เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียอาภัพอุ้มท้องหนีสามีไม่แยแส แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta แม่ค้าขายอะไรหรือครับ เสียงเรียกของชายหนุ่มคนหนึ่งทำให้อนงพรที่กำลังตั้งท้องได้5 เดือนหันกลับมามองลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส ขนมถ้วยค่ะคุณ ยังร้อนๆอยู่เลย เธอวางตะกร้าลงบนโต๊ะ ซึ่งในตะกร้านั้นอัดแน่นไปด้วยขนมถ้วยกลิ่นใบเตยหอมกรุ่น และยังมีใส่ถุงมา หญิงสาวก็หิ้วติดมือมาด้วย เจ้าของหนุ่มร้านขายอาหารยิ้มแล้วเพ่งพิศใบหน้านวลใสที่เริ่มมีน้ำมีนวลอย่างชอบใจ ปนเวทนา เพราะไม่เคยเห็นคนท้องออกมาเร่ขายของแบบนี้มาก่อน เขาจึงถามไถ่ กล่องละกี่บาทกันล่ะครับ อนงพรยิ้มกริ่ม รู้แล้วว่าเขาจะต้องเป็นเจ้าของร้านนี้แน่ๆ20 บาทค่ะ ขอโทษนะคะ ดิฉันมาขายของไม่ได้ขออนุญาตคุณ แต่เขากลับโบกมือ ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณไม่ได้ขายของที่ผมมีอยู่ กล่องละแค่20 บาทเองด้วย งั้นขอผมลองชิมก่อนแล้วกันนะ ว่าแล้วณัฐพงศ์ก็แกะกล่องแล้วชิมต่อหน้าแม่ค้าสาว กลิ่นใบเตยหอมๆ รสชาตินุ่มนวลตัดกับกะทิรสเค็มปะแล่มที่ราดอยู่ข้างบน ชิมแล้วถูกใจเขายิ่งนัก แม่ค้ามีมากี่กล่องแล้วครับ เธอได้แต่อึกอัก ความจริงแล้วไม่ได้นับค่ะ เพราะเมื่อกี้ก็ขายไปแล้วด้วย เขายิ้มแล้วมองดู พอมองดูแล้วว่ามีไม่มากเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมขอเหมาทั้งหมดนี่แหละ คำพูดของชายหนุ่มทำให้อนงพรถึงกับตกใจ เพราะเธอไม่คิดว่าเขาจะใจดีกับเธอถึงขนาดนั้น และเขาก็จ่ายให้เธอทั้งหมดจริงๆด้วย ยังจ่ายเงินเกินมาให้เธออีก100 อนงพรยกมือไหว้เขาเพราะรู้ว่าเขาจะต้องอายุมากกว่าเธอที่อายุเพียง24 ปีเป็นแน่ หญิงสาวกลับไปที่บ้านพักด้วยหัวใจที่พองฟู เพราะวันนี้เธอโชคดีมากที่สุดเพราะหลายวันมาแล้วที่อนงพรได้หนีมาอยู่ที่นี่เพราะไม่อาจทนสภาพที่ต้องอยู่กับสามีที่ไม่เคยรักเธอเลย ซ้ำร้ายเขามีเมียอยู่ก่อนแล้วก็ไม่เคยบอกความจริงกับเธอเลยสักคำ เมื่อเธอทนไม่ไหวทั้งถูกหลอกให้รัก พอท้องแล้วเขาก็ทิ้ง พอเจอว่าเขามีเมียอยู่แล้วก็ยิ่งทำใจไม่ได้ แต่เพราะท้องและชีวิตของเธอจำเป็นต้องดิ้นรน อนงพรที่เคยมีชีวิตสุขสบายอยู่กับยายและแม่ แต่พอเรียนจบปริญญาตรีออกมาหางานทำก็มาเจอเขาเข้า ทั้งคารมภูมิฐานที่ดูดี หน้าตาดีบวกกับหน้าที่การงาน เป็นถึงหัวหน้าแผนกดูน่าเชื่อถือ คารมก็ยังเป็นต่อ ทำให้อนงพรที่ไม่เคยรักใคร ให้ใจเขาไปแบบเต็มๆ ชายคนที่ชื่อจอมทัพขโมยหัวใจพร้อมกับความบริสุทธิ์ของเธอ แต่กลับถูกฉีกทิ้งไม่มีชิ้นดีในวันนี้ ทำให้เธอไม่อาจทนอยู่ทำงานที่เดิม จึงตัดสินใจลาออก และย้ายมาที่นี่เพราะไม่กล้าอุ้มท้องกลับไปหาแม่กับยายด้วยความอับอาย โชคดีที่ยังมีวิชาที่ยายสอนวิชาขนมหวานจากชีวิตจริง ทำให้เธอต้องหากินเพื่อเงินและเพื่อลูก เพื่อประทังชีวิตในช่วงที่อนงพรได้แต่สมัครงานทิ้งเอาไว้ แต่กลับไม่มีใครโทรศัพท์ตามให้เธอไปทำงานด้วยเลย อาจเป็นเพราะเธอกำลังท้อง แต่ความไม่มีมันทำให้เธอ ไม่สามารถทนอยู่เฉยๆได้ เงินที่มีอยู่ เธอก็เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านแล้ว จึงซื้ออุปกรณ์เพื่อทำขนมขายในส่วนที่เหลือ คิดจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ต้องสู้ชีวิตเพื่อตัวเองและเพื่อลูก วันต่อมาอนงพร ทำตะโก้แห้วและตะโก้เผือกออกขาย ทีแรกก็ไม่อยากเข้าไปกวน แต่ดูเหมือนว่าณัฐพงษ์จะสั่งลูกน้องเอาไว้แล้วว่าถ้าเห็นเธอออกมาขายขนมให้เรียกด้วย ลูกน้องของเขาจึงเรียกเธอไว้ทันที ก่อนจะรีบเข้าไปแจ้งณัฐพงษ์ เข้ามาข้างในก่อนสิครับ เขาไม่เรียกเปล่า แต่ยังช่วยยกตะกร้าเข้ามาอีกด้วย อ้อ วันนี้มีตะโก้หรือครับเนี่ย มีเท่าไหร่ ผมเหมาหมด ลูกค้าของผมชอบขนมถ้วยมาก เมื่อวานผมขายหมดเกลี้ยงเลย วันนี้ผมก็ขอเหมาอีก พรุ่งนี้จะทำอะไรก็บอกผมนะ ณัฐพงษ์บอกอย่างอารมณ์ดี วันนี้แฟนสาวของเขาก็ออกมาดูด้วยเหมือนกัน ศิริยาภรณ์เปิดชิมก่อนเป็นอันดับแรก ก่อนจะเริ่มถามความเป็นมาของอนงพร เธอตอบอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก แต่เห็นว่าสองคนนี้ดีต่อเธอจึงยอมเล่าเป็นบางส่วน ทั้งสองจึงรู้แค่ว่าอนงพรมาหางานทำที่นี่ ระหว่างที่รองาน ก็รอไม่ได้เพราะต้องกินต้องใช้ทุกวัน จึงจำเป็นต้องทำขนมออกเดินเร่ขาย และด้วยเหตุนี้ไม่ว่าอนงพรจะทำขนมอะไร ทางร้านอาหารแห่งนี้ก็จะขอซื้อเอาไว้จนหมดทุกครั้งไป แทนที่เธอจะได้ทำงานที่เรียนมา เธอกลับได้ขายขนมให้ร้านอาหารเสียแทน และยังได้วางขายที่ร้านอื่นๆที่มาขอซื้อเพื่อเอาไปขายต่ออีกด้วย ทั้งๆที่กำลังท้อง เธอทำคนเดียวไม่ไหวอีกต่อไป พอเห็นว่าป้าข้างบ้านว่าง ดูแล้วแกไม่มีพิษมีภัยจึงชวนแกมาทำงานแบบรายวัน แม้จะไม่ได้ทำทั้งวันแต่ก็ให้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ ป้าพยอมเป็นคนไม่ชอบนินทาใคร แกเป็นคนธรรมะธัมโม บางครั้งแกก็ยังสอนเธอทำขนมบางอย่างที่เธอไม่รู้วิธีทำอีกด้วย ทำให้เธอทำขนมได้หลายอย่าง รายได้ต่อวันจึงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็เหนื่อยมากตามประสาคนท้อง ป้าพยอมมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งอายุ13 จึงให้คอยมานอนอยู่เป็นเพื่อนเธอตอนดึก อนงพรและป้าพยอมกับนกยูงหลานของแกก็เลยสนิทกัน แกไม่เคยจ้ำจี้จ้ำไชถามไถ่ว่าใครเป็นพ่อของเด็ก แต่เคยถามเรื่องครอบครัวของเธอมากกว่า มีแต่นกยูงที่อยากรู้อยากเห็นไปตามประสาเด็กๆนั่นแหละ เธอก็ยอมเล่าให้ฟัง เพราะอยากให้นกยูงรู้จักรักนวลสงวนตัวว่าต้องดูให้ดี อย่าเชื่อน้ำคำของผู้ชาย ไม่อย่างนั้นก็ต้องกลายเป็นแบบเธอนี่แหละ และนกยูงก็เข้าใจดี อนงพรไม่รู้หรอกว่ามันจะฟังดูน่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะสำหรับบางคนอยากลองอยากรู้ ทั้งที่รู้ว่าไฟมันร้อนก็ยังเอาตัวเข้าหาไม่กลัวไฟคลอก เธอเองก็เหมือนกัน กว่าจะรู้ตัวทั้งกายทั้งใจก็โดนเผาจนไม่เหลือชิ้นดี ที่ลำบากลำบนอยู่นี่จะโทษใครได้ถ้าไม่โทษตัวเอง และคนที่จะมาลำบากลำบนกับเธอด้วย นั่นก็คือลูกของเธอ อนงพรทำขนมขาย จนครบเวลาคลอด เธอคลอดได้ลูกสาว เด็กน้อยตัวแดงๆน่ารักน่าชัง คิดถึงแม่จับใจพอมาถึงตอนนี้ จึงตัดสินใจโทรศัพท์หาแม่ และบอกข่าวดีนี้ให้แม่รับรู้ พอท่านกับยายรู้เข้าก็ตำหนิ แต่ผิดคาด ท่านไม่ได้ตำหนิเรื่องที่เธอพลาดท่าเสียทีให้ผู้ชายเลวๆ แต่ท่านตำหนิเรื่องที่เธอมีเรื่องเดือดร้อนแต่ไม่ยอมบอกเล่าท่านให้ท่านช่วย เพราะอย่างไรท่านก็พร้อมจะอ้าแขนรับลูกของเธอเสมอ อนงพรได้แต่น้ำตาซึม มองดูแม่ที่กอดลูกของเธออย่างรักใคร่ ไม่คิดรังเกียจหลานตัวน้อยที่ลืมตาดูโลกด้วยความไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ต่อมายายก็เลยย้ายมาอยู่เพื่อช่วยอนงพรเลี้ยงหลาน เพราะรู้ว่าทำขนมขายมันยุ่งวุ่นวายมาก อีกทั้งตอนนี้มีขาจรสั่งขนมมากขึ้น และนกยูงช่วยเปิดรับออเดอร์จากบรรดาแม่ของเพื่อนทางเฟซบุ๊ก งานของเธอจึงเพิ่มมากขึ้นทุกที แม่เป็นข้าราชการ พอเสาร์อาทิตย์ก็ยังมาหาแม่ มาหาลูก มาหาหลาน ตามประสา และบ่นว่าเหงาเวลาอยู่คนเดียว ชีวิตดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อนงพรมีรายได้มากพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง เธอจึงเริ่มหาทางซื้อที่ทางและสร้างบ้าน ซึ่งเป็นของตนเอง ป้าพยอมเป็นคนในพื้นที่ จึงรู้จักคนเยอะ ท่านช่วยแนะนำให้กับเธอส่วนหนึ่ง และเขานี่แหละ หนุ่มรับเหมาที่ทั้งเก่งและมีความรู้ที่สำคัญ เขาเคยแต่งงานและเลิกกับเมียไปแล้ว จะด้วยสาเหตุใดก็มิอาจรู้ได้ พอได้คุยได้ใกล้ชิด เขากลับยิ่งชอบเธอ จิรศักดิ์ อายุ 36 ปี สร้างบ้านในแบบที่อนงพรชอบ และเขาจะคอยแนะนำให้รู้เรื่องฮวงจุ้ยด้วย และเพื่อความสะดวกสบาย อนงพรยังสาวยังสวย แม้จะเคยผิดพลาดมีลูกติดแต่เขากลับไม่เคยนึกรังเกียจเธอเลย เพราะโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยทำผิด จิตใจที่ดีต่างหากคือเรื่องที่สำคัญ และอนงพรก็คิดว่าเธอคงจะได้เจอกับคนดีๆเข้ากับเขาสักวัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะมีใครนอกจากจิรศักดิ์ พี่จิว วันนี้อนงทำแกงมัสมั่น แวะมากินข้าวที่บ้านด้วยสิคะ หญิงสาวเปิดทางให้พ่อม่ายยิ้มเก่ง ผมไม่ชอบแกงกะทินะ แต่ผมชอบคนทำ ว่าซ่าน อนงนางหัวเราะ อนงพรหัวเราะหิหิ ยายของอนงทำต่างหาก คนฟังอ้ำอึ้งไปนิด เธอก็เลยหัวเราะ แหม พี่ก็ชอบยายของอนงนะ แล้วเขาก็มากินข้าวกับเธอและทุกคน เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัว เพราะกลัวจะผิดหวัง จึงคุยกับเขาอย่างเปิดใจ ว่าหากต้องการจะคบกับเธอ ก็ต้องตรงไปตรงมาไม่มีเรื่องปิดบัง และทุกครั้งเขาก็จะยื่นโทรศัพท์มือถือให้เธอเช็ค อนงพรไม่อยากทำแบบนั้นกับเขา แต่จะทำแบบนั้นนานๆครั้ง ต่อมาความรักของเธอและเขาเริ่มสุกงอม หลังจากงาน ทำขนมเสร็จหลังเที่ยง เธอก็จะตามไปดูบ้านหลังใหม่ของเธอ จิรศักดิ์จะอยู่คุมงาน บางครั้งเขาก็ลงมือทำเองเพื่อสอนลูกน้อง แล้วช่วงเย็นเมื่อมีเวลาว่างเมื่อใดเขาก็จะพาเธอและลูกไปกินข้าวข้างนอก ส่วนยายชอบอยู่กับป้าพยอม คู่นี้เขาคุยกันถูกขาถูกคอ บางครั้งนกยูงก็จะไปกับเธอด้วย ตอนนี้น้องใบเตยอายุได้2 ขวบแล้ว เริ่มพูดเจื้อยแจ้ว วิ่งเก่งลุงจิวก็เลยต้องคอยอุ้มหนูน้อยเอาไว้ ดูก็รู้ว่าเขา เปิดใจรับลูกสาวของเธอ มากพอกับเปิดใจรับแม่ของเด็ก เขาไม่ละลาบละล้วงกับเธอเลย ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอ มีจับมือกันบ้าง หอมแก้มกันบ้างไปตามประสาคู่รัก และเธอก็ไม่เคยห้ามปรามเขา ในที่สุดบ้านก็สร้างเสร็จ อนงพรดีใจมากที่เธอสามารถสร้างบ้านของตัวเองได้สำเร็จ พอขนของเข้าบ้าน ซื้อเฟอร์นิเจอร์มาประดับประดาบ้าน ซึ่งอย่างหลังจิรศักดิ์ช่วยออกเงินให้เป็นส่วนมาก เพราะต้องการจะเป็นสามีของเธอให้ได้ตามที่หวังเอาไว้ เพราะยิ่งได้ใกล้ได้พูดคุยกันก็ยิ่งรักและยิ่งผูกพัน งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จิรศักดิ์จึงเป็นพ่องานให้กับเธอ อนงนางจึงคิดขำๆว่านี่มันเหมือนงานแต่งมากกว่าทำงานทำบุญบ้านแถมจิรศักดิ์ยังพาพ่อของเขามาให้รู้จักกับเธอด้วยนะ หลังจากนั้นจิรศักดิ์ก็บอกให้พ่อของเขามาสู่ขออนงพรให้กับเขา พ่อของเขาก็ไม่ติดขัดอะไร เพราะเห็นว่าอนงพรเป็นคนขยัน ทำมาหากินสุจริต แม้ว่าจะมีลูกติดแต่ท่านกลับไม่ติดอะไร เพราะน้องใบเตยก็น่ารักน่าหยิก ช่างพูดช่างจ้อน่ารักน่าชังที่สุด ไม่นานทั้งจิรศักดิ์กับอนงพรก็แต่งงานกัน เหมือนดังความฝัน คนอย่างเธอที่เคยผิดพลาดในชีวิตกำลังจะมีความสุข เธอกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง อนงพรสวมชุดเจ้าสาวสีขาว เดินเข้าไปหาว่าที่สามีที่ยืนอยู่บนเวที มีคนที่มีความสำคัญในชีวิตเข้ามาร่วมงานแต่งงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นสักขีพยานให้กับเธอ รักครั้งที่สองและครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เธอหวังเอาไว้ว่าจะเป็นเช่นนั้นอยู่ตรงนี้แล้ว เขายื่นมือมารับเธอเพื่อขึ้นเวที กระซิบบอกว่ารักเธอ พร้อมกับสวมแหวนเพชรให้กับเธอ มันช่างมีความสุขและแสนงดงามที่สุด พิธีกรขอให้เจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาว เขาเขินจัดแต่ยอมจับไมค์และบอก น้องอนงจ๋า พี่จิวรักน้องอนงนะ จบคำของเขาเธอก็ยิ้มเขิน บวกกับคนทั้งงานที่ต่างคนต่างร้องเฮกันดังลั่น ก่อนที่พิธีกรจะขอให้เจ้าสาวบอกรักเจ้าบ่าวบ้าง เธอเขินมากแต่ก็ยอมทำ อนงรักพี่จิวนะคะ เสียงเฮดังอีกรอบ ทุกคนต่างมีความสุขไม่ต่างกัน มีคนลุ้นขอให้หอมแก้ม เจ้าบ่าวก็ทำตาม ท่าทางคืนนี้จะดื่มเยอะไปนิดเมาหน่อยๆ แต่ก็ยังอุ้มเจ้าสาวเข้าหอไหว และคืนนั้นก็เป็นคืนแรกที่เธอได้ร่วมรักร่วมพิศวาสกับเขา เธอมีความสุขกับเขามากจริงๆ และเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเองก็มีความสุขมากด้วยเช่นกัน แล้วเธอจะยังต้องการอะไรอีกเล่า นอกจากจะตื่นมาหอมแก้มเขาทุกๆเช้า บอกรักกันตามประสา และตามโอกาสสำคัญๆ คอยดูแลกันยามเหนื่อยกายเหนื่อยใจ มีบ้างที่ทะเลาะและไม่เข้าใจแต่สุดท้ายก็ง้อและขอคืนดี มีลูกให้พี่สักคนได้ไหม พ่อพี่ก็อยากมีลูก พ่อพี่มีลูกแค่คนเดียวคือพี่ พี่อยากมีเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่บ้าง เธอจึงยิ้มบางๆ เลี้ยงลูกมันเหนื่อยมากนะ จะไหวหรอ เธอแกล้งถามไปอย่างนั้น แต่เขากลับยิ้มรับ ไหว กี่คนก็ได้ พี่จะเลี้ยงลูกเอง เธอจึงหัวเราะร่วน เขาอยากได้ เธอก็ไม่ขัด หลังจากนั้นอนงพรก็ปล่อยให้ตนเองมีลูก แต่กว่าจะได้ลูกมาเกิดใบเตยก็อายุครบ4 ขวบพอดี จิรศักดิ์ดีใจมาก ที่ได้รู้ว่าตนเองกำลังจะเป็นพ่อคน เขาเฝ้าดูแลทนุถนอมเอาใจเธอเป็นอย่างดี และรู้ว่าเขาได้ลูกชาย ทั้งๆที่ความจริงอยากได้ลูกสาว แต่คิดว่าไม่เป็นไรหรอก ยังมีเวลาทำลูกอีกมาก ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงเวลาคลอด เขายังเฝ้าดูแลทนุถนอมภรรยาไม่ยอมห่างตามคำสัญญา คนที่ได้อุ้มลูกคนแรกนั้นก็คือเขา จิรศักดิ์ร้องไห้โดยไม่รู้ตัวด้วยความอิ่มเอมใจ เธอไม่เคยรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต เธอไม่เคยอยากรู้ว่าเขาหย่ากับเมียคนก่อนทำไม แต่ตอนนี้ สิ่งที่เธออยากจะตอบแทนเขาที่สุดนั้นก็คือสิ่งนี้ ทั้งคู่มีความสุขมาก และแล้ว2 ปีต่อมาเธอก็ตั้งท้องลูกสาวให้เขาได้สมใจ คุณพ่อสุดหล่อตอนนี้เริ่มไว้หนวดไว้เครา เมียก็สวย ลูกก็น่ารัก เขาอยากมีครอบครัวใหญ่ๆมานานแล้ว และมันก็สมใจเขาสักที ตอนนี้กิจการของจิรศักดิ์ดีมาก เขามีลูกน้องมาก รับเหมาออกนอกพื้นที่ได้หลายงาน หาเงินมาเลี้ยงดูเมียและลูกและครอบครัวได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เขายังพาอนงพรไปฉลองครบรอบแต่งงานด้วยกันที่ชายหาด ทุกคนต่างมีความสุข และอนงนางก็ยังคงขายขนม ขนมของเธอขายได้และกิจการดีเป็นอย่างมาก มีคนงานมาช่วยมากขึ้น ลูกก็ต้องเรียน ต้องกินต้องใช้เพิ่มขึ้นทุกๆวัน สองคนสามีภรรยาเหนื่อยกายแต่ชุ่มชื่นหัวใจ แต่กลับไม่มีเค้าลาง ไม่มีคำเตือนใดๆมาก่อนเลย มันเป็นวันที่มีความสุขเหมือนทุกๆวันในยามเช้า แต่แตกต่างกันที่จู่ๆจิรศักดิ์ก็เดินมาหอมแก้มเธอ ไปก่อนนะ เขาไม่เคยเดินมาบอกลาแบบนี้มาก่อน แม้จะรู้สึกตังหงิดใจ แต่คิดว่ามันคงไม่แปลกสักเท่าไหร่ อนงพรมารู้อีกที ก็ตอนที่ลูกน้องของเขาโทรศัพท์มาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในงานที่เขากำลังทำ อนงพรจึงรีบไปที่โรงพยาบาลด้วยความหวาดกลัว คุณหมอแจ้งข่าวว่าเขาเสียชีวิตแล้วตั้งแต่ตอนที่เดินทางมาถึง คุณหมอช่วยปั๊มหัวใจแล้วแต่เขาไม่ฟื้น ไม่มีอาการตอบสนอง อนงพรกรีดร้องดังลั่นสุดเสียง ดังคนที่ฝันสลาย เธอเป็นลมล้มพักทั้งยืน สามีสุดที่รักจากไปกระทันหัน บอกลากันครั้งสุดท้ายโดยไม่มีวันกลับ แล้วเธอจะทำอย่างไร ไม่ต้องพูดถึงงานศพ ไม่ต้องพูดถึงอนาคต จิรศักดิ์ทิ้งเอาไว้แค่ความทรงจำที่สวยงาม กับความรักที่เขามอบให้เธอด้วยหัวใจ เขาทำประกันทิ้งเงินเอาไว้ให้เธอหลายล้าน แต่สิ่งที่อนงพรอยากได้มากกว่านั่นก็คือสามีของเธอ แต่ชีวิตมันจำเป็นต้องเดินต่อ ลูกสาวของคนโตของเธออายุ 14 ลูกคนเล็กก็กำลังเรียน ทุกๆคนต้องใช้เงิน เธอจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้ ลูกๆของเธอยังคงต้องหวังกับแม่คนนี้ และเธอจะหยัดยืนและเป็นทุกๆอย่างแทนเขาด้วย ทุกวันนี้เธอยังคงรู้สึกยามที่เธอเหนื่อยว่าจิรศักดิ์สามีสุดที่รักยังคงอยู่เคียงข้างเธอวนเวียนอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นยามเมื่อเธอเหนื่อย ยามที่เธอท้อแท้เธอจะคิดถึงเขา และสวดมนต์ สวดมนต์ให้ตัวเอง สวดมนต์ให้เขา บอกรักเขาทุกๆวัน และยังคงรอวันที่จะได้พบเขา ตอนที่เธอไม่มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้แล้ว จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนเนอะ เรื่องเมียอาภัพอุ้มท้องหนีสามีไม่แยแสนะคะ ตามไม่รู้จะ ตั้งชื่อเรื่องอะไรเนาะ ก็เลยตั้งไปอย่างนั้นนะคะ ก็ลองดูว่าจะเรียกเรตติ้งได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตาก็อยากให้มีคนมาชมนิยายของตาเยอะๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ หากตาทำอะไรผิดพลาดไปตาขออภัยด้วยนะคะ เรื่องที่แอปมันเสียงเบาตาก็ขออภัยนะคะ อย่างที่บอกในขั้นต้นเนาะ ตอนแรกเนี่ยตาเคยพูดเอาไว้ตอนแรกๆว่าควรจะต้องใส่หูฟังหรือไม่ก็ต้องใช้บลูทูธนะคะ เพราะว่ามันจะ smooth ที่สุดแล้วในการใส่หูฟังเนาะ มันเป็นที่แอปพลิเคชันวิดีโอโชว์ที่ตาใช้อยู่นะคะ มันไม่ได้เป็นที่เสียงตานะ ตาต้องแจ้งเอาไว้ก่อนด้วยเนาะ ตาตะโกนไม่ได้นะคะ คือมันได้แค่นี้จริงๆเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ผิดพลาดประการใดตาก็กราบขออภัยด้วยจริงๆนะคะ นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ของตานะคะ เนื้อเรื่องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะคะ ตายังลงเป็นเรื่องสั้นในทุกๆวันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดตากลับไปทำเรื่องยาวก็ไม่ค่อยมีใครมาชมนะ ก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่อง ผู้สนับสนุนนะคะ ตาฝากชมด้วยก็แล้วกันเนาะตาจะได้มีรายได้นะคะ เอามา ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวนะคะ อย่างเช่นเรื่อง ยาของพ่อนะคะ ตาต้องใช้เงินนะคะ รับยา เนาะแล้วไหนจะ ค่าอาหารมารวยค่าไฟโน่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ไหนๆคุณก็ฟังฟรีแล้วเนาะก็ช่วยเหลือตาด้วยกันแล้วกันนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ